คนประสบความสำเร็จเขาทำแบบนี้นะคะ วันนี้มาให้เทคนิคหนึ่งข้อนะคะที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกันก็คือหนึ่งลงมือทำโดยที่ไม่ได้รู้ว่าปลายทางเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่ได้รู้แบบเส้นทางโดยชัดเจน เอาแบบคร่าวๆเนาะคนส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราจะทำอะไรใช่ปะเราต้องเห็นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อน แต่ว่าคนประสบความสำเร็จอะเขาจะไม่ได้เห็นแบบนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าวันนี้เขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า วันนี้เขาจะขายดีไหมวันนี้เขาจะปิดดีลธุรกิจได้ไหม แต่เขาลงมือทำทันทีโดยไม่ลังเล ไม่ต้องรอว่าต้องเกิด passion ไม่ต้องรอว่าเราจะต้องพร้อมก่อน ไม่ต้องรอว่าเราต้องมีเงินทุน เราต้องมี connection ใดๆนะคนประสบความสำเร็จเขาทอทอทอทำทันที เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าออกกำลังกายไปเจอลูกค้าอย่ามัวลังเลค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จต้องลงมือทำทันทีนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วความรู้ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้เนาะความรู้ถ้าทำติดๆดับๆช่างน่าเสียดายและความรู้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจที่มีความสุขตัวเองก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเจอกันกับครูทรายที่ไลฟ์วิดีโอหน้าไลฟ์นี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ